ครับสวัสดีคนดูฮะวันนี้วันเกิดพ่อผมนะฮะก็ มีหมูกระทะกับพิซซ่านะครับวันนี้ก็เดี๋ยวมานั่งกินกันเลยดีกว่านะโมลบ
จานมา
ไหนจานอยู่ไหน
ไม่มีเวลามาจาน
ไปกินเตรียมพร้อมให้กูเลยนะ ไปเอาชามก่อน มีพิซซ่าด้วยนะฮะเดี๋ยวกินที่หลังกันกินที่หลัง ไหนชามอยู่ไหนชามอยู่ไหนอะ ชามอยู่นี่ หาชามก่อน ไม่ชอบเดินลงไปเยอะ มีชามอยู่ ตะเกียบก็มี ช้อนก็มีครบ ไปลุยครับ ลุยวันนี้มันเกิดพ่อผมเองฮะ มา ลบ เอามึงอะลบโมกินพื้นที่เลย
โมโดดเข้ามาดิ
ไอ้นี่ตัวใครจ้อยนึงนั่งกินพื้นที่ควิก โอ้โหแต่งยังไงวะเนี่ย นี่อะไรเนี่ย
ไม้ไปเอา
ไอ้กะ มามีอะไรกินบ้างเอ้ย
หมูแล้ว
เขาลบ
นั่งเลย
เดี๋ยว
อ๋อไม่มีไฟ
วันนี้เขามีไฟไม่ใช่เหรอเปิดได้นี่ อ๋อไม่มีหลอดไฟ หมูกระทะนะบอกไว้เลยนะ
ไอ้มันนี่มันใหญ่เกิน
กินหมูกระทะกันวันนี้ มา นี่น้ำจิ้มอะไรน้ำจิ้มซีฟู้ด จริงๆอะเตาไฟฟ้าน่าจะเร็วกว่านี้นี่นั่งเพ่งอยู่เนี่ย
เหลือแล้ว
ไม่อร่อย
ฮะ
เราไปทานไม่อร่อย
แต่มันก็ชอบดมควัน ชอบกระตุ้น เอาไม่เอาลงนั่นไปเลย เอาอะไรพี่ มา ชามแบ่งกันเหรอ ไป ขอทานเดี๋ยวมา ถ้วยน้ำจิ้มอยู่ไหนถ้วยน้ำจิ้มอะ กำแท้ๆ
นะ
กำแท้ๆเลยน้ำจิ้มดีกว่า
นี่นะติดคอ
กินหมูกระทะตอนกลางคืน ไก่อะไร
มึงปกป้องเหรอ
พิซซ่าอยู่บนนั้นไง
นะบนนั่นนะ
เลย
ไอ้ซันหยิบให้เลยเนี่ยเลยไปแล้วนี่
ต้มไปเลยนะ
สวยใช่ไหมถูกแล้วล่ะ
ชัวร์เปล่าปัน ชัวร์เปล่า
ไฟนี่เปิดได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
นู่นอ่ะ
มีไฟของพี่อะเปิดได้หนึ่ง
ตัวนี้น่าจะเปิดได้หรือเปล่า
อร่อยไหมฮะอร่อยไหม
ไม่
ไม่อร่อยเลยเพราะอะไร ไม่สุก
ไอ้ที่กินหมูดิบไปเลย มันไม่สุกสักชิ้นเลยอ่ะ
เออ
หรือว่ามันหมูมันสีแดงวะ
ของกูเนี่ยย่างตั้งนาน
เนี่ยหรือว่าหมูเป็นสีแดงวะ
ก็หมูเป็นสีแดงมันหมักสีแดงเห็นไหมมึงดูดิ
เอาหลอดไฟมาใช้ดิ
จะรู้ไหมเนี่ย
และยิ่งไม่มีไฟ
ใช้สัญชาตญาณ
เนื้อสุกแล้ว
ไก่ละ
นู้นน่ะ
ใจอย่าเป็นมะเร็ง
ตายแล้ว ไอ้มืดแล้วอีกไม่ได้กิน
ใจเป็นพยาธิ
ยายคุณยังขับออกได้มะเร็งนี้ต้องรักษายาวเลย
ไอ้แม่อย่ามานี่
ลองใช้โทรศัพท์นั่นแหละ
เออทำให้
อย่ามานี่
พี่ปอเขาหน่อย
มีพิซซ่าด้วยเหรอ
ฮะ นี่
อย่ามานี่ดิ
ปันจะไปนี่นี่
แม่อย่ามา
ได้
เอานะลงไป
แม่งนี่อะไรวะปัดยางอ่อน
ของคงเขานะมึง
จริงเหรอคงไหม
บ้ามึงเอาไปคืนเขาด้วยใช่ไหม
นั่ง นี่นะฝั่งนี้นะพี่ฟ้าอย่ามาดิ
เอ้ย
เอาเตาเหยียบก่อนดูได้ไหมโคตรร้อนเลย
อดทนดิกี่โมงนะต้องอดทน
ตรงไหมข้างหลังอ่ะ
ทำไมน้ำโมนั่งร้อนเหรอ
ร้อนดิ
ร้อน
มาตรงนี้ดิ ตรงร้อนหน่อยทำมาตรงนี้หน่อย
ไอ้นี่เขาไอ้นี่ปอเขาก็นั่งพี่ปอปาเขานั่งนู้น
นั่งตรงนี้ก็ได้
หามุมดีๆชิดดิกชิดดิกเองอะชิดดิก
มันก็ร้อนอยู่แล้ว
ไหนหลังสุดแล้วเหรอ
ได้ลุกขึ้นดิ นั่งตรงนี้
ไม่ตามแบบนี้ร้อนอยู่แล้ว
มันบอกมันร้อนเตา นั่งตรงสีนู่น
ตอนแบบนี้มันก็ร้อน
มันร้อนเกิน
ร้อนไปลุกขึ้นลูก
ดูช้ากูกินแล้วเว้ย เขาทำอะไรเขาเนี่ย
มองไปนั่งตรงนู้นแล้วสีก็ไม่ได้นั่งแล้ว
เอ้าถ้าติไม่กินเหรอ
เออเดี๋ยวเขากินเดี๋ยวเขาเดินกินเพลงไม่นั่งนู้นสีบอกให้ไปนั่งเลย เออ
ทำตามดิ
นั่งเลย
นี่จะเตะกูเวน
ไม่มาตรงนี้สีขนาดกันลายฝัน
บากหน่อยนะ ระหว่างว่าจะสุกว่าจะอะไร
เออลงเลยดิ
ลงไปเลยปานลงไปเลยหนังพี่ด้วย
แล้วก็ล้างเลย ไม่ร้อนหรอ เอามือถอยก่อนเดี๋ยวมือถอยก่อน ว่าเริ่มนี่แล้วอุ้ยอ้วนเริ่มนี่แล้ว เริ่มไฟแรงแล้วไม่ต้องออกหรอก
ไปเติมไฟนะครับ พอเขาเติมไฟเราไปกินพิซซ่ารอดีกว่า ไปกินพิซซ่ารอดีกว่าไป โอ้บางกรอบจริงด้วย
ทำไมเดี๋ยวนี้มันแจมตอนนี้วะ
เขาให้เทออกมาไหม เอามือเขี่ยมือเขี่ย
เละเลยมือ
โอ้ยเดี๋ยวนี้ซอสเป็นอย่างนี้เหรอ
เออ แล้วก็ปาดเลย นะ ขอ เพราะเอาชิ้นนี้ดีกว่า
ไปผ่านด้วยกันถูกปะ แตงโมเหรอเฮ้ย
โอ้โห
ไม่นึกว่าแตงโม
มืดตึ๊บเลย เดี๋ยวมันตกไม่ไรเดี๋ยวฉันขี่ไปเอาอีกสองเสียงสองมา ถ้าฝนตกจะขี่ไปเอาอีก
อ้าวทำไมไก่ไม่กินใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวสั้นลาดมือหน่อย
อะไรลูก
ลาดมือหน่อย จับตรงไหนเดี๋ยวจับตรงไหน อ่ะเดี๋ยว <laughs> เยี่ยมเลยพอแล้ว นี่ครับเสร็จแล้วเราไปกินหมูกระทะต่อดีกว่า หมูกระทะต่อผมมืดจังวะ
ไม่มีไฟ
นี่ไงไฟอยู่ข้างล่างเนี่ย
ไลท์สปอร์ต
สปอตไลท์ light spot มาจากไหนวะเนี่ย
แน่
อยู่ในห้องพี่อะสปอตไลท์อะ
เหมือนกัน
ทำไมมันเอียงอะ
ไม่รู้ ไม่รู้แล้ว รู้สึกแล้วสัญชาตญาณกูบอกมา
ขี้แตกพรุ่งนี้เชื่อกู
เรื่องคนนุ่มเลยอะ
แต่อะไรนะ
อย่าทิ้งนะอย่าทิ้งนะอย่าทิ้งนะอร่อย
โอ้ย
เขาเรียกว่าอะไรนะ
โกรธอะไรน้องปะเนี่ย
มันหมู
ยาหมัก
ยามะ อาชิโมโตะยุเจีย
น้ำหมัก เนี่ยน้ำหมัก
ยุเจีย ยุเจีย
โอ้ย น้ำแข็งมาจากไหนวะ
อันนี้น่าจะบาร์บีคิวใช่ป่ะ
น้ำแข็งจากไหน
อ๋อ
อ๋อเหรอได้จะเอาไปเอามา
หมดยัง กลับต้องมาไปเอาอีกแล้ว
โมแบ่งกันดีกว่า โมแบ่งน้ำมาดีกว่า แบ่งน้ำกัน
ไม่ไปเอาไว้แบ่งทำไมอ่ะ
อ๋อจะกินน้ำหน่อย <laughs> วางเลยเอากินละ ต้มก่อนต้มก่อน
มันไม่รู้ทำไมไฟมันไม่ร้อนเลยวะ
ผมบอกว่าไฟฟ้าก็สวย ไฟฟ้ากินแป๊บเดียวเสร็จ
ใช่
อ๋ออ๋อแสดงว่าชอบเป็นมะเร็ง
ไม่ดี อร่อยอย่างเงี้ยอร่อยปะอร่อยกว่า
อ๋อแสดงว่าชอบดมควันแล้วเป็นมะเร็งเร็วๆชอบยังมาชอบยังมาชอบเร็ว
ชอบอร่อยไม่ชอบสุขภาพ
กินเสร็จกูต้องไปล้างกระเพาะล้างตับออกต่อเนี่ย
แล้วสัญชาตญาณกูบอกเลย
ไม่กูร้อนเลย
แต่หมูมันรู้สึกมันนุ่มๆดีนะหมูมันอะ
จิ้มมันเค็มหรือไม่เค็มวะ
ไหนรสชาติเป็นไงฮะ
เค็ม
อะไรเค็มฮะ
โอ้น้ำจิ้มเนี่ย
ไตพังเปล่าช่วงเนี้ย รสชาติเป็นไงทำไมคุณร้อนจังเลยฮะ ทำไมน้องคุณร้อนนายนะ เค็ม เค็มกับร้อน สรุปอะไรเค็มวะเนี่ย
แม่ รู้ไหนทำมายัง ไปจะทิ้งหมูกระทะแล้วก็ไปกินพิซซ่ากันเถอะ
โมมึงจะไปไหน
จ้ะ
เออดีเอาฟาน้ำให้กูด้วยเลยน้ำแข็ง
มาแล้วแข่ง
ขอเป๊ปซี่ด้วยนะเนี่ยเป๊ปซี่มึงขอเลยนะ เมื่อกี้บอกอะไรเค็มนะหมูเค็มบ่
จิ้ม
จิ้มไหนเค็ม ซีฟู้ดเหรอ
ซีฟู้ด เปรี้ยวปะล่ะ เปรี้ยวโดดเปล่า
เต็มโด
แต่ปลาเยอะกว่า ขอรีวิวน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยฮะ ไอ้นะฮะ
เปล่า
คำตอบง่ายครับเค็มชิบเป่งนะฮะใครทำกรุณามาฟังคลิปด้วยนะฮะ เชื่อทุกคนมาดูคลิปคงจะตบมึงออกเลย โมลงต่อลงไอ้ปันลงต่อดิ
ไปเลย
ลงต่อลงมาเยอะลงมาเยอะลงมาเยอะเอาโอ้โหมึงเอากุ้งมาทำไมด้วยล่ะครับ มันไม่มีไฟไง พี่ปอห้องน้องอ่ะมีไฟกลมๆอยู่อ่ะเอามาใช้ได้นะ สว่างพอที่ใช้ได้เอามาดิ โอ้เดี๋ยว
เรียนลงแล้ว
มึงนี่ลงแหมกระจุยกระจายหมดแหม
ได้จ้ะ
เอาน้ำแข็งกูล่ะ อ่ะแล้วกูก็ไม่ได้กินน้ำแข็งเลยคราวนี้
กินต่อเหลือ
มันหาเลย กี่โมงกันเนี่ย
มึงกินมั่งไม่อิ่ม
ไม่รู้หมูสุกหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ ไหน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 พี่ขอน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยดิ
ต้องต่อจากห้องนั้นมาเลย
เอาปลั๊กมาด้วยจูเสียบอ่ะ
ไม่ได้แล้วมั้งได้แล้วไม่ต้องหรอก
เฮ้ยต่ออีกหน่อยดิ
ต่อป่ะ
เอามา
เฮ้ยน้ำแข็งกูอ่ะ มึงร้อยแค่แต่ริบบิ้นถึงจะได้
ไอ้แม่มึงไม่กินหรอ
สาย USB เหรอ อ้าวมันไม่มีนั่นเหรอ
ต้องมีโต๊ะเอาเปรียบไอ้โมไอ้ปันเอาไหนน้ำจิ้ม
ก็นี่ไง
เขาบอกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาเค็มนะเรามาชิมกันนะว่าเค็มจริงหรือเปล่า
กินปกติดิ
เนี่ยปกติแล้วเนี่ย
ก็อย่ากินหมูดิ
เอ้า
หมูก็หมักเองไหม
ก็รู้ เฮ้ย
เค็มเหรอ
เค็มดิ ว่าไงลูก จะกินด้วยเหรอ บ้านกี่โมงอะ
6:35อันนี้มันใช้ USB เหรอใช้อย่างอื่นไม่ได้เหรอ
ใช้หัวเสียบได้ก็เสียบกับปลั๊กไง
มีเปล่า
นี่ครับดูครับอ้าวลงให้หมดเลยได้ไหม
แว่น
มา
ต้องกินอย่างนี้ถึงจะไม่เค็ม
เผ็ดเลยใช่ไหม
เลยเผ็ดอ่ะ
ที่ไหน
กินได้
โอ้โหเดี๋ยว หมอช็อตกูปะเนี่ย
มันมีแค่นั้นอะ
โอ้โห
เอาไปกินมาดิ
คือตอนนี้เรากำลังนั่งรอคือรออะไรไม่รู้ว่ารอกินหมูกระทะเนี่ย
มันว่าเตา
ก็ไม่มีใครได้ไง ยังไม่ได้เสียบเลย
เสียไปดิ
ถ่ายคลิปอะ ไม่เห็นแต่ตอนนี้ยังเค็ม
ฮะ
วีทะ
ไหนกด
อันนี้ทางแม่
เป็นไฟดิเป็นไฟดิ
ทางคนที่อันนี้สุดพอเนี่ย
เป็นไง
มันจะมีรูปหมุนน่ะมีตัวหมุนน่ะตรงกลางอะตรงกลางอะ
เรือฟ้า
มันจะเป็นรูปเป็นลูกศรหมุนไปหมุนมา
เฮ้ย
นั่นแหละ
ไม่กินไม่กินไม่แม่งเปิดแป้งเจอไฟเลย ไม่ได้ไก่เลย
สงสัยสั่งไม่พอบอกแล้วสั่ง2 กล่องบอก
เออ
โอ้ เนาะ
สั่งอีกดิ
สั่งเลยเออ
สั่งอะไรอ่ะ
เอานี่ป่ะ
พิซซ่าปังแบงกอก
เออ
อยากได้แป้งหนานุ่ม
ตัวว่ากินบางกรอบ
ไม่ลอยเนาะ
บางกรอบไปดี
บางกรอบมา work
ใช่
ชอบหนานุ่มหนานุ่มอร่อย
หนันนุ่มมัน
น้ำโมเนี่ยจิ้มซีฟู้ดอร่อยป่ะ
เค็ม
เค็มเค็ม
เหรอ
เค็มเลยแล้วนึกว่าไตจะพังวันนี้
โอ้ยายวอนทำอะไรอย่างนั้นวะ
เค็มมาก
น้ำปลา มะนาวมีว่าบีบหน่อย
กินแล้วกันกินผิดแล้วกินอย่างเงี้ย
อืม ที่แบบกลัวโคตรผิดเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไปซื้อมะนาวประวานลูกนึงแล้วแบบเออบอกมันเค็มไป
ดูฮะ ดูว่าหมาพวกนางสงสารนะจ้องหมูกระทะอยู่ฮะดูฮะ
ที่บ้านไงเยอะแยะมะนาวข้างล่าง
ไปชาร์จ
กินเลยกินกับผักด้วยจะอร่อย
กี่โมงดูเวลาดิ
40 6:35
กินนั่งกินไม่นั่งกินอ่ะ
ไม่กินเลยยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
อุ้ยแต่หมูสีแดงนุ่มนะแว่น
คิดว่ากล่องเดียวพอไงไม่พอใช่แล้ว
อุ้ยตับ
แก๊ปเลยแก๊ปได้ราคาเดียวกัน
เออสั่งเลยโกมันปิด
เฮเบิลสั่งกันเลยก็ได้
ผมไม่รู้นะมันไม่รับด้วยเออพวก
เออคงไม่เอาด้วยเผลอ
เจอพิซซ่ายังไม่เอาเลย
ทำไมรอนานเหรอ
หน้าคนกินเยอะ
น้อย
ฮะเยอะมากคอมพานีเยอะมาก
ไม่แต่มันรอนานไง
ทำไมเตาเหมือนมันร้อนช้า
ก็บอกเอาไฟฟ้า
แต่ฟ้าไม่อร่อย
หรือว่ามันมีน้ำหมักอะไรพวกนี้ด้วยเนี่ยที่มันติดอยู่
มันคือไอ ใช่แหละ เขาหมักจากนมชมพู
ไม่หวานตายเหรอว่าแดกนมชมพูกับไอ้เนี่ยฮะ ยิ้มใส่กล้องยิ้มใส่กล้องชกเดี๋ยวโป้งนี่โป้งขึ้นมาชิ้น
เดี๋ยวอยู่เพื่อน
อะไรนะ
เดี๋ยวอยู่
ร้อนอยู่จัดไป โมนี่โป้งขึ้นมา เยี่ยมอร่อยหรือไม่อร่อย
ไม่อร่อย
นี่เจ้าของวันเกิดนะฮะนั่งอย่างนี้ เจ้าของวันเกิดนะฮะอายุ60 ปีบริบูรณ์ปีนี้นะฮะ อ่ะปานโมร้องเพลงให้ birthday ให้นาตีกันหน่อยเดี๋ยว
เออ ร้องอะไรตอนนี้
Happy birthday to you
เดี๋ยวเปิดเทปที่ยูโซนี่อ่ะ
นี่ก็ร้อนนะใครว่าไม่ร้อน
ร้อนอยู่นะเนี่ยพุ่งเลยนะ
โอ้ไม่กินหมูกระทะเหรอ
สุกป่ะอย่างเงี้ย
แล้ว
คือเราไปรู้ว่าสุกไม่สุกเลยนะพวกนี้ ดูไม่ออกเลยดูไม่สุกก็อยากไงดูจุ่มน้ำลงไปเนี่ย
เอาผักใส่ดิ
ผักใส่อีก โอ้ย
เอามะนาวข้างล่างเล่ามะนาว
เรากันเริ่มมะนาวแล้วครับเนี่ย
ไอ้ จิ้มเค็มมันจะได้มะนาวเอาป่ะ
เค็มนี่เอาดิเอามาดิ
ซีฟู้ดอ่ะเอามะนาวไหม
เอาดิ
มา เนี่ยปรุงใหม่
ดูดิ
อ้าวน้ำจิ้มนี่ น้ำจิ้มเองชิมดิว่ามันเค็มเปล่ากูก็ชิมไม่ถูกน้ำหมูอะไรเนี่ย
ไม่ใช่
เค็มไหม
เค็มมาก
เหรอ
ปีปีเลย
เดี๋ยวบอลกินเค็มไหมเปล่าวะ
มันควรบีบมั้งแล้วก็บีบ
โอ้ยโอ้ยลม ควันเยอะ ควันเยอะเกิน สุกยังวะเนี่ย โอ้ย ดูครับสุนัข ไอ้หวานนี่อยากจะกินนะ เดินหนีแล้ว
ยาวก็ตั้งนาน ดู TikTok
มันหั่นยังไงว่าหั่นไม่ขาด อันนี้ใหญ่มาก
เออนะ
ฝั่งนู้นก็ครอบครัวเลี้ยงหลานลูกเลี้ยงหลานนะ
บางกรอบ
หนานุ่มอร่อยกว่า
จัดไปเลย สั่งพิซซ่ามาเพิ่มแล้วนะฮะ
ไม่รู้ทั้งหมดไหม
โม สามทุ่มครึ่งนะ เดย์บายเดย์ไลท์
ปานเล่นด้วยปะ
ไม่เล่นเลยมันไม่มี
ไม่เล่น
ฮะ
คอมมาดิ
ปานเล่นไม่เป็นเหรอ
ได้คอมยังปันได้คอมยังมันสุกยังไม่สุกใช่ปะ
ไม่มีขอบ
ยังมีของไม่เล่นหรอกไม่ชอบเกมมันนะ
ถุย เห็นเล่นเกมมันเล่นเกมอะไรวิ่งกระโดดเด้ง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 เนี่ยฮะ
จริง
เห็นเราบอก
จบแล้วมึงจบแล้ว
ก็บอกพุทธอะ
ฮะ เออนั่นน่ะอะไรก็เรียกว่าอะไร
เล่นกับมันก็เล่นกับไอ้แว่นด้วย ตอนนั้นกูก็เล่นกับมึงอะ
มันก็เกมดี แต่เดดบายดีกว่า
เอา ไม่เอาอะ
เดดบายมันเกมคุณภาพ
ถึงไม่มีคอมกูก็ไม่โหลดไม่อยากเล่นเล่นไม่เป็น ป้าหรอกมันชอบแนวนั้น
สอง
ขนาดไอเดนกูยังไม่เล่นเลย
คนเถียงกันเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
เล่นแล้ว
กูเล่นอะไรอ่ะ กูลบไปแล้วด้วย
แต่มึงก็เล่นแล้วไง
โปรโมท
ไม่ชอบตัวไหน
ไหนฮะโมโปรโมทเสื้อนะฮะโปรโมทเสื้อให้เขาหน่อยฮะ โปรโมทเสื้อที่ใส่หน่อยฮะ
เสื้อใคร
โปรโมทเสื้อหน่อยฮะ
ฮะ
ได้มานานยัง นานแล้วนะฮะ
เสื้อใครนะ
เสื้อพี่เบริเฟอร์เขา อันนี้สาวกพี่เบเขาอันนี้ดราก้อนบอล
เวไทเทเนียมเหรอ
อเวไทเทเนียม
ยูนิโค
ไอ้นะ
ยูนิโค
นี่ของแท้ป่ะ
แพ้
ชอบตัวไหนดราก้อนบอล
อันนี้สาวกใจเกเร
ชอบตัวไหนดราก้อนบอล
สาวกใจเกเร
เริ่มทั้ง
ใจเกเรอีสปอร์ต
ไอ้นะทรังใช่ไหมออกเสียงรอเรือด้วยสิ ชอบทางนะฮะ นี่ดูครับคือตอนนี้มีปัญหาในหมูกระทะมันจะสุกไม่สุกก็ยังไม่รู้กันแล้ว
แล้วเนี่ยกินได้แล้ว
เนี่ยนะ
เออย่างไฟออกขนาดนี้ไม่สุกหรอก มันสีแดงด้วยเรามองไม่เห็น
มันไม่รู้เลยอ่ะเขาหน้าไม่เอาสีแดงนะ
กูดูแล้ว อาลีมูฮัมหมัด
ไม่รู้หนักเลยเขาเนี้ย
แล้วตับมันไปไหนวะ
นี่กินหมดละ
ตับ
ตับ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 
สิ่งที่สงสารคุณซื้อไม่ใช่อะไรครับเป็นหวานขนมหวาน ขนมหวานน่าสงสารมาก
อยู่ในเตาเปล่า
ฮะ
ขนมหวานน่าสงสารมาก วันนี้อายุเท่าไหร่ครับคุณพ่อปีนี้
39
39นะฮะอายุเด็กมาก พ่อผมอายุ39แล้วนะฮะเด็กมากเลย ก็สุดท้ายนี้ครับก็
โรนัลโด สลับตัวกับ
พักถ่ายพิซซ่าไก่กับ หมูกระทะให้เห็นหมดแล้ว
รวมหมูหน่อย
แต่ลืมถ่ายตัวเองเวลากิน
อันนี้หมูกุยเวนลวกเลย
เราเคี้ยว เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวขอกิน ต่อแล้วกันนะเพราะว่าจะหมดใช้เวลาอีกนานเลยนะครับอย่าลืมครับชอบครับกด
แล้ว
Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ
ตรงนี้สุกแล้ว
สุดท้ายครับกดกระดิ่งครับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆครับคลิปใหม่มาจันทร์พุธเสาร์นะครับเวลา
อันนี้สุกแล้วแต่ข้างหลัง ปะ
1 ทุ่มตรงนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ตรงนี้มันไม่สุกเพราะข้างหลัง